สวัสดีค่ะ มินาซังคอนนิจิวะ วันนี้ออยเซนเซมาแนะนำประโยคภาษาญี่ปุ่นอีกแล้วนะคะ เป็นประโยคที่ แปดสิบสอง สำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้นะ อาจจะสงสัยว่าแล้วประโยคที่หนึ่งถึงประโยคที่ แปดสิบเอ็ด อยู่ที่ไหนคะเซนเซ ก็สามารถทักกันมาในไลน์นะคะ เซนเซจะส่งลิงก์เรียนย้อนหลังให้ตั้งแต่ประโยคแรกเลยเนาะ ส่วนประโยควันนี้จะพูดว่าเป็นประโยคก็ไม่เชิงเนาะ นับวันยิ่งสั้นเนาะเซนเซ เออเราเอาง่ายๆเข้าไว้ค่ะ ยิ่งเรียนต้องยิ่งง่ายใช่ไหม วันนี้เซนเซจะมาแนะนำคำที่เอาไว้ใช้ตอบรับเวลาเราคุยภาษาญี่ปุ่นละกัน เออเซนเซเขียนโซเดสเนแล้วฆ่าทิ้งทำไมคะ มันไม่ถูกหรอ มันผิดหรอ เออไม่ได้บอกว่าผิด แต่ว่าเบื่อไหมอะแก แกเบื่อโซเดสเนกันไหมอะเออ พูดกับคนญี่ปุ่นทีไรเราก็โซเดสเน
そうですね。
โซเดสเน
そうですね。
เออ มันเบื่อ มัน มีคำอื่นไหมเออ มันมีคำอื่นไหมเซนเซ วันนี้เซนเซก็จะมาแนะนำคำพูดที่เออเอามาแทนโซเดสเนบ้างก็ได้ คำนี้เนี่ยเป็นคำติดปากคนญี่ปุ่นด้วย เรามาดูกันว่าเป็นคำไหนนะคะ ทัชกานิ เนี่ย ทัชกานิ ทัชกานิ ความหมายเหมือนกับเอ่อประมาณว่าใช่แน่ๆ ความหมายเหมือนกับประมาณว่าใช่เลยอ่ะ พูดไม่ผิดเลย เออ ใช่ ฉันว่างั้นแหละ ฉันเห็นด้วย ความหมายเหมือนกับตอนที่เราพูดว่าโซเดสเนนั่นแหละ เออ นะคะ ก็คือใช้แทนกันได้เลย ทัชกานิ อืม ทัชกานิ
確かにね。
เออ ลองเปลี่ยนดูบ้างนะคะ ไม่ยากเลย ไม่ยากเลย หรือถ้าจะให้ advance ขึ้นอีกหน่อย เราพูดยาวขึ้นอีก ก็เอา ทัชกานิ แล้วใส่โซเดสเนเข้าไปด้วย ต่อกันเลยก็ได้ ทัชกานิโซเดสเน อ่า ดูโปรกว่าโซเดสเนเฉยๆใช่ไหม
うん、確かにそうですね。
เออ ก็ ฉันก็ว่างั้นแหละ เธอพูดไม่ผิดเลย ฉันก็ว่างั้นแหละ
え、雨が降りそうじゃない？
確かにね。
เออ ใช่ ฉันก็ว่างั้นแหละ โอเคไหม ลองนำไปใช้ดูได้เลยนะคะ ส่วนใครที่สนใจสมัครคอร์สเรียน ก็สามารถทักมาได้ในแชทนี้ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ สำหรับวันนี้เซนเซก็ต้องขอลาไปก่อนละค่ะ เจอกันต่อในประโยคที่ แปดสิบสาม นะ จะเอาให้ถึงร้อยอะ <laughs> นะ จะเอาให้ถึงร้อยแล้วอาจจะต่อจากร้อยหนึ่งไปจนถึงสองร้อยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องฝากติดตามกันด้วยนะ วันนี้เซนเซไปก่อนละค่ะ จะมาตาเนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ